แสดงว่าท่าน ท่าน ท่านก็คงตรวจสอบความถูกต้องได้ดีหรือว่าแปลได้ดีค่ะ อาจจะเป็น
อืม
อาจจะเป็นคนพิมพ์ก็ได้นะคะ อาจจะเป็นเรื่องของการพิมพ์หรือว่าไม่ได้ตรวจแก้คำผิด เพราะการทำหนังสือเนี่ยค่ะ บางทีมันมีคนพิมพ์เนี่ยเป็นคนพิมพ์ผิดเองก็ได้ค่ะ เลยต้องมีการตรวจพิสูจน์อักษรก็เป็นงานหลักงานหนึ่งเหมือนกัน บางครั้งตรวจแล้วเป็น เป็นอย่างที่พระอาจารย์สมบัติท่านพูดค่ะ เพราะ เพราะ เพราะพระอาจารย์สมบัติบอกว่า บางทีก็ตรวจแล้วตรวจอีกนะ ตอนหลังก็ยังมีคนมาเจออีกว่ามีคำผิด นี่ประสบการณ์ของตัวเองที่ช่วยตรวจหนังสือคุณลุงก็เหมือนกันอย่างนั้นค่ะ เราก็ว่าเรา เราก็เพ่ง เพ่งอย่างดีแล้วนะ ใช้เวลาเยอะด้วย แบบค่อยๆดู ดู ดู ดูดีๆอะค่ะ ใช้เวลาทั้งวันเลย ปรากฏพอเขาส่งต้นฉบับมาให้ดู อ้าว ก็ยังมีผิดอีก เจอคำผิดแบบนี้ค่ะ เออ มันก็แปลกดี แสดงว่าเราหลุดจริงๆค่ะ ประมาณนั้น ก็นิวรณ์ห้าคงจะไม่มีอะไรสงสัยนะคะ เป็นกิเลสอกุศลที่กุ้มรุมจิต เรียกว่าบ่อยมากนะคะ เช่น เวลาโกรธเรื่องอะไรเนี่ย บางครั้งเนี่ย ถ้าเป็นภาษาวัยรุ่นสมัยนี้เขาจะใช้คำว่า move on ไม่ได้ หมายความว่าออกจากอารมณ์ตรงนั้นไม่ได้นะคะ ซึ่งเป็นเรื่องจริงเลยค่ะ บางคนก็อยู่กับอารมณ์บางอย่างเนี่ย เป็นเดือนเป็นปีหลายวันหลายชั่วโมงนะคะ ซึ่งมันขึ้นอยู่กับหลายปัจจัยนะคะ อย่างที่คุณลุงท่านโพสต์วันนี้ค่ะว่า ทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยใช้ปัจจัยเยอะแยะมากมาย ดังนั้นบางช่วงเนี่ยอกุศลจิตที่เกิดขึ้นเนี่ยก็ขึ้นอยู่กับปัจจัยมากมาย เช่น เรายังอยู่ในสถานที่เดิมๆ อยู่กับบุคคลเดิมๆ ที่ทำให้เกิดเหตุการณ์นี้ขึ้นนะคะ อารมณ์มันก็จะเป็นอารมณ์เดิมๆค่ะ เพราะว่ามันอาจจะเป็นเรื่องของ เอ่อ กรรม กรรมสัมพันธ์ก็ได้ ก็คือทำให้จะต้องมาเจอกลุ่มคนแบบนี้แบบนี้ อกุศลจิตก็เลยเกิดง่ายนะคะ ในขณะที่ไปคบกับอีกกลุ่มหนึ่ง กุศลเกิดขึ้นได้ง่าย แต่เราก็ไม่ค่อยได้มีโอกาสที่จะไปได้เจอใช่ไหมคะ อย่างกลุ่มกัลยาณมิตรเนี่ย กว่าจะได้เจอเนี่ย บางครั้งก็ โอ้อายุเยอะแล้วนะคะ อายุเยอะแล้วกว่าจะได้มาเจอกัลยาณมิตรที่แท้จริง ซึ่งสูงสุดก็คือพระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้า กว่าจะได้ เอ่อ เรียกว่าฟังพระธรรมที่ถูกต้องจริงๆเนี่ย โอ้โห บางทีลงทุนมาทั้งชีวิตนะคะ เป็นวัยกลางคนแล้วขึ้นไปแล้วเนี่ยนะคะ ก็แสดงว่าที่ผ่านมาเราอยู่ถูกนิวรณ์กุ้มลุมค่ะ ตรงนี้นี่โดยส่วนตัวนี่ยอมรับมากๆเลยนะคะ ยอมรับมากๆเลยว่า กามฉันทะนิวรณ์ก็กุ้มลุมนะคะ พอกามฉันทะนิวรณ์กุ้มลุมเสร็จเรา เราก็สลับเป็นสมมุติว่าไม่ได้ถูกใจในเรื่องของกามฉันทะผิดหวังไปเนี่ยก็จะเป็นพยาบาทนะคะ แล้วก็ความล่วงศีลเนี่ยก็ชุ่มฉ่ำหัวใจเลย ถ้ายังไม่มาเจอพระพุทธศาสนานะคะ โดยเฉพาะเรื่องของวจีทุจริตสี่อย่างเนี่ย ก็ ไม่มีใครคิดว่าสิ่งเหล่านี้เป็นทำให้นำปฏิสนธิในอบายได้นะคะ วจีทุจริตสี่อย่าง เพ้อเจ้อส่อเสียด สาปแช่งอะไรแบบเนี้ย ก็ ต้องได้มาฟังธรรมที่ถูกต้องนะคะ จึงจะได้เห็นโทษ แล้วก็เกิดหิริโอตตัปปะก็เจริญขึ้นมานะคะ เป็นการอบรมเจริญความอายชั่วกลัวบาป เพราะธรรมะ ที่ดีๆ ที่สอนให้เป็นคนดีนะคะ ก็คือพระพุทธศาสนา ส่วนพอล่วงศีลไปแล้วก็ คนก็มานึกได้ก็เกิดกุกุจจะขึ้นมานะคะ บางท่านที่เคย ไม่ยังไม่ต้องไปยุ่งกับคนอื่นก็ได้เอาตัวเองก็แล้วกันนะคะ ถามว่าเคยล่วงศีลห้าไหม ตอบเลยว่าเคยค่ะ แล้วพอคิดพอคิดแล้วเนี่ย มันก็รู้สึกว่าแบบเออไม่น่าเลยเนาะอย่างนั้นอย่างนี้นะคะ แต่พอได้มาฟังพระธรรม อ้าวพระอาจารย์สมบัติท่านบอกไม่เป็นไรเราก็สมาทานใหม่ว่า เออวันหลังเราจะไม่เป็นอย่างนั้นอย่างนี้แล้วนะ เราจะสมาทานศีลข้อนั้นข้อนี้ แค่นี้ก็เป็นเป็นศีลแล้ว พระอาจารย์บอกแบบนี้ใช่ไหมคะ ก็เกิดกำลังใจขึ้นมาว่า เราก็ไม่ต้องถูกกุกกุจจักกุ้มรุม เพราะว่าเราได้พบกัลยาณมิตร สอนเราดีนะคะ ไม่งั้นก็จะคิดวนอยู่อย่างนั้นน่ะ จิตเป็นอกุศลก็ยังออกมาไม่ได้ อย่างนี้เป็นต้นค่ะ นี่คือนิวรณ์นะคะ นิวรณ์เนี่ย เอ่อ จะ เรียกว่าธรรมะที่เป็นฝ่ายตรงข้ามก็คือต้องอบรมสมาธิ นะคะ ต้องอบรมสมาธิหรือสมถกรรมฐานนั่นเองค่ะ ถึงจะจัดการ กิเลสนิวรณ์ทั้งห้านี้ได้นะคะ เพราะฉะนั้นไตรสิกขาเนี่ยก็คือศีลสมาธิปัญญามีความสำคัญมาก แต่ก็คือให้ทราบว่า ตัวปัญญาเนี่ย จะสำคัญที่สุดนะคะ ตัวปัญญาสำคัญที่สุด แล้วเมื่อมีปัญญามากๆ คือขั้นฟังมากๆ ฟังเข้าใจแล้วค่ะ ก็จะต้องทราบด้วยว่าขั้นปฏิบัติเนี่ยเหลือสองสเต็ปสุดท้ายก็คือสมถะกับวิปัสสนาจะต้องอบรมพอๆกันในแต่ละวันนะคะ ในแต่ละวัน แต่ถ้าใครยังไม่สามารถที่จะทำได้แบบนี้ก็คือ ฟังธรรมมายังไม่มากพอเนี่ย เราก็อาจจะต้องเพิ่มสี่ สี่ สี่เหตุการณ์ในแต่ละวันนะคะ ที่เราจะเจริญบุญให้กับตัวเองก็คือฟังธรรมตามกาล เอ่อ สนทนาธรรมตามกาล สนทนาธรรมนี้ก็รวมทั้งในห้องไลน์ด้วยนะคะ หรือว่าบางท่านอาจจะแบ่งเวลา เอ่อ ไปคุยกับ กัลยาณมิตรใน Facebook ก็ได้นะคะ ถ้า ถ้าคุยธรรมะไม่เป็นไรนะคะ เรียกว่าสนทนาธรรมตามกาลเหมือนกันค่ะ แล้วก็สมถะตามกาล วิปัสสนาตามกาล ก็ต้องฝึกนะคะ แล้วก็จะต้องตอบตัวเองได้ว่าตอนนี้เราสมถะอยู่กรรมฐานไหน ตอนนี้เราวิปัสสนาอยู่ เพราะว่าเราตามเห็นอนิจจังทุกขังอนัตตา หรือว่าเรารู้ลักษณะเฉพาะของนามธรรมรูปธรรม เราตอบตัวเองได้ว่าเรากำลังเจริญวิปัสสนานะคะ ต้องตอบให้ได้นะคะ ก็คือรู้จักวิปัสสนา สิบหก ระดับนั่นเอง หรือว่าน้อมเข้ามา ในนามธรรมรูปธรรมในตัวเรา อาจจะ แยกตัวเองออกเป็นห้าขันธ์ก็ได้แบบรวมอะนะคะ ถ้าเราจะเจริญวิปัสสนาญาณที่สามหรือสัมมาสนญาณเนี่ย ก็คือเห็นรูปนามขันธ์ห้าในอดีตอนาคตปัจจุบันน่ะก็ล้วนไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตา เราคิดแบบนี้ได้นะคะ ไม่ต้องกังวลว่าจะผิดไหมใช่ไหม ไม่ต้องสนใจค่ะ ฟัง ฟังแล้วก็จำแล้วก็คิดตามไปก่อนนะคะ แล้วพระอาจารย์สมบัติท่านจะสอนว่าให้เราน้อมเข้ามาที่ตัวเรา ให้เราน้อมเข้ามาที่ตัวเรา เราก็จะมี นามธรรมรูปธรรมในตัวเรานี่แหละ เป็นอารมณ์ของปัญญาของเรานะคะ เพราะเรากำลังทำปริญญา ที่สำคัญที่สุดก็คือกายาวาหนาคืบแล้วก็มีใจคลองก็คือตัวเรานี่เอง เพราะฉะนั้นเราไม่ ไม่ ไม่ต้องไปสนใจคนอื่นมากนะคะ แต่อารมณ์ของวิปัสสนาเนี่ย ถ้าคนมีปัญญามากเนี่ยก็จะรู้ว่าเป็นภายในก็ได้ เป็นภายนอกก็ได้ อดีตอนาคตปัจจุบันก็เป็นอารมณ์ของวิปัสสนาได้นะคะ ได้หมดเลย ก็ ค่อยๆไปนะคะ ค่อยๆไป อาเชิญ
<coughs>
มากินค่ะ
อืม ด่าในใจเนี่ยนะ ผรุสวาทเนี่ย ในใจ เอ่อ คู่กรณีเขาก็ไม่ได้ยินหรอกว่าเราด่าในใจเนี่ยมันล่วงกรรมบถไหมครับ
ต้องดูองค์ องค์ องค์ธรรมของ พรุสวาท ก็คือต้องมีบุคคลที่ได้ยินคำด่าเราใช่ไหมคะ แล้วเขารู้ความหมายด้วย อย่างนี้ก็คือไม่ล่วง ไม่ล่วงกรรมบถค่ะ
เอาละ
แต่ว่าเป็นอกุศลจิต
เปิดเปิด
ค่ะ
เปิดเลย อาจารย์ประเชิญเปิดเลยได้ไหมครับ ผรุสวาท อ่า ผรุสวาท เปิดเลยได้ไหม เดี๋ยวแท็บเล็ตผมอยู่ไหน ช่วย ช่วยเปิดดูเรื่ององค์ธรรม ทีนี้ผรุสวาทเนี่ย มัน มันออกทางมโนท มโนทวารได้ไหมล่ะ อืม มีไหม ผรุสวาจา มันวจีกรรม
ไม่มีหรอกค่ะ เป็นไปไม่ได้ค่ะ วจีกรรมมันจะไปออกทางใจ เป็นไปไม่ได้ค่ะ
อืม
ครับส่วนใหญ่ก็จะออกทางกายทวารหรือวจีทวาร
ปาณาติบาต เออแล้วมีไหมมโนทวารเคยได้ยินไหม
ใช่ไหมครับ ผรุสวาจา
ไม่ใช่นี่ที่ถามนี่ผมไม่รู้นะคือว่าผมจะผมเพิ่งนึกมาเดี๋ยวนี้เอง ไม่ไม่มีใช่ไหมตกลง
ก็ ครับ ก็ ถ้า ถ้า อ่าบุคมันมันจริงๆตรงนี้ก็ยังหาไม่เจอว่าในเล่มนี้จะมีไหมคือส่วนใหญ่เวลากล่าวถึง
หนูเจอแล้วฟังไหมคะหนูเจอหนูเจอ
อ่า เชิญเชิญเชิญ
เอาเลยอ่านเลยครับ
นะคะเดี๋ยวดูเอ่อ ดูที่มาก่อนจากอรรถกถาทสกรรมปทสูตรที่ห้านะคะหรือว่าทสกรรมบทสูตรนั่นเองก็คือกรรมบทสิบนะคะเป็นภาษาบาลี อ่ามาดู เอาพรุสวาจาเลยนะคะสั้นๆสามบรรทัดค่ะ พรุสวาจาหรือคำหยาบคายนะคะด่าคำหยาบคายมีองค์สามค่ะ คือ ด่าผู้อื่นหนึ่งข้อ สองมีจิตโกรธ สามมีการด่าเกิดขึ้น อกุศลเจตนาที่ยังกายประโยคะและวจีประโยคะให้ตั้งขึ้น อันยังผู้อื่นให้รู้สิ่งที่มิใช่ประโยชน์ ชื่อว่าสัมผัปปลาปะ สัมผัปปลาปะนั้นชื่อว่ามีโทษน้อยเพราะอาอาเสวนะน้อยชื่อว่ามีโทษมากเพราะอาเสวนะมาก อ่า แหมเว้นบรรทัดผิดนะคะเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ พรุสวาจานะคะเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน เขาไปสรุปคำสุดท้ายเรื่ององค์องค์กรรมบทแป๊บหนึ่งหนูหนูหาบรรทัดแรกก่อน ไล่มันไป ปิสุนาวาจาทำร้ายผู้อื่น
ผมเจอแต่มันสามองค์ไม่รู้ถูกหรือเปล่านะ
สามองค์ไหมคะสามองค์เหมือนกัน
<coughs> มัน มีความโกรธ มี คนที่ถูกด่าแล้วก็กล่าวคำหยาบนั้นแต่ของผมเนี่ยมันหยาบแต่ของผมนี่มันด่าในใจคือมันโกรธอ่าไม่เคยเหรอขับรถเนี่ยประจำแหละ
ใช่ค่ะ ด่าในใจ เคยแต่ว่ามันไม่ครบองค์ไงคะไม่ครบองค์
อะไร ก็นั่นถึงด่าในใจเนี่ยมัน เอ่อไม่ไม่ครบองค์เพราะว่าไม่ไม่กล่าวมาทางวาจา แต่ใจจะด่าไปแล้วนะ <chuckles> เพราะว่าเดี๋ยวนี้เราก็จะงดเว้นทางวาจาแต่ว่าก็ยัง ด่าในใจอยู่ อย่างเงี้ย ถึงถึงจะถามว่ามัน มันครบองค์ไหมแล้วมันเป็นมโนทวารอะไรไหม
มโนทวารไม่มีค่ะ
มันไม่ มันไม่ใช่มโนกรรมนะ ก็ออกทางมโนทวารวาจา เพราะอย่างฆ่าสัตว์เนี่ยมันยังมีมโนทวารใช่ไหม
ด่าได้มันเป็นความคิดของเราไง เป็นอกุศลจิตที่คิด คิดที่จะด่า
อืม สรุปว่าไม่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 
คิดจะด่าคิดเบียดเบียน ใช่ ถ้าสาปแช่งก็เป็นนู่นเลยค่ะ เป็นมโนทุจริตไปเลย
เอ่อถ้าสาปแช่ง ไม่ถึงกับสาปแช่งไงมันทีมันโกรธอะโกรธแล้วก็ด่าเลยเลวเลวมากอะไรอย่างงี้อืม
อ๋อ ค่ะค่ะค่ะเข้าใจ อ่ะ
เอออย่าง
ไหนลองไหนลองฟังนะคะ ลองฟังนะ หนูเจอละ ขออนุญาตอ่านนะคะ เจตนาหยาบโดยส่วนเดียวที่ยังกายประโยคะ และวจีประโยคะ ก็คือการออกไปทางกายหรือออกไปทางวาจากายก็คืออาจจะเขียนคำด่าก็ได้นะคะ เป็นเจตนาหยาบโดยส่วนเดียวที่ยังกายหรือวจี อันเป็นเหตุตัดเสียซึ่งคำรักของผู้อื่น ก็คือพรุสวาจาเนี่ยคำหยาบเนี่ยชื่อว่าเป็นคำที่ตัดซึ่งคำรักพูดออกไปก็คือไม่มีใครรักแล้วนะคะ ให้ตั้งขึ้นชื่อว่าพรุสวาจา เพื่อให้พรุสวาจานั้นแจ่มแจ้งพึงทราบเรื่องต่อไปนี้เป็นตัวอย่างนะคะ ได้ยินว่าเด็กคนหนึ่งไม่เชื่อคำของมารดาไปสู่ป่า มารดาเมื่อไม่อาจจะให้เด็กนั้นกลับออกมาจากป่าได้ จึงด่าว่าขอแม่กระบือดุจงไล่ตามมัน ครั้งนั้นแม่กระบือในป่าปรากฏแก่เด็กน้อยนั้นอย่างนั้นเหมือนกัน เด็กได้ทำสัจจกิริยาว่าขอคำที่แม่พูดแก่เราจงอย่ามี ขอที่แม่คิดจงมี แม่กระบือได้หยุดอยู่เหมือนถูกผูกในที่นั้นนั่นเอง วจีประโยคะแม้เป็นเหตุตัดเสียซึ่งคำรักอย่างนั้นก็ไม่ชื่อว่าเป็นพรุสวาจา เพราะจิตอ่อน จิตอ่อนคือ หมายความว่ามีจิตเมตตานะคะ ไม่ใช่เป็นจิตโทสะ แต่ปากพูดออกไปอย่างนั้น เพื่อต้องการให้ลูกไม่เข้าป่านะคะ เด็กก็เลยตั้งจิตอธิษฐานว่า ถ้าแม่คิดอยากจะให้เราเกิดอะไรขึ้นก็ให้เป็นอย่างที่แม่คิดนะคะ วัวก็เลยหยุดเลย ไม่มาไล่ขวิด จริงอยู่บางครั้งมารดาบิดาย่อมพูดกับบุตรน้อยทั้งหลายอย่างนี้ว่า ขอพวกโจรจงทำมันให้เป็นท่อนเล็กท่อนน้อยเถิด แต่ท่านก็ไม่ปรารถนาแม้แต่จะให้กลีบอุบลตกลงเบื้องบนของบุตรเหล่านั้น อันหนึ่งบางคราวอาจารย์และอุปัชฌาย์ทั้งหลายย่อมพูดกับพวกนิสิตอย่างนี้ว่า พวกเหล่านี้ไม่มีความละอายไม่มีความเกรงกลัว พูดอะไรกันไล่มันไปเสีย ก็แต่ท่านปรารถนาความถึงพร้อมด้วยปริยัติปฏิบัติปฏิเวทเพื่อศิษย์เหล่านั้น เพราะฉะนั้นคำพูดอย่างนี้ไม่เป็นพรุสวาจานะคะ เหมือนอย่างว่าวจีประโยคะที่เป็นไป เพราะผู้พูดเป็นผู้มีจิตอ่อน ไม่ชื่อว่าพรุสวาจาฉันใด วจีประโยคะเป็นไปเพราะผู้พูดเป็นผู้มีคำอ่อนหวาน ไม่ชื่อว่าพรุสวาจาก็หามิได้ฉันนั้น หมายความว่าบางทีพูดเหมือนหวานมากเลย แต่ว่าจิตแบบหยาบคายหยาบกระด้างนะคะ ปรารถนาร้าย แต่เหมือนพูดออกมาเพราะก็ ก็ไม่ใช่ว่าไม่ได้พูดว่าพรุสวาจานะคะ จริงอยู่คำพูดของผู้ประสงค์จะให้เขาตายว่าท่านทั้งหลายจงให้คนนี้นอนเป็นสุขเถิด ไม่ชื่อว่าพรุสวาจาหามิได้ ที่แท้วาจานั้นต้องเป็นพรุสวาจาแน่ เพราะผู้พูดเป็นผู้มีจิตหยาบ พรุสวาจานั้นชื่อว่ามีโทษน้อย เพราะเป็นผู้ ผู้ถูกพรุสวาจีบุคคลมุ่งหมาย ให้เป็นไปมีคุณน้อย หมายความว่าถ้าไปด่าคนที่มีคุณธรรมน้อยก็โทษน้อยนะคะ ชื่อว่ามีโทษมาก เพราะผู้นั้นมีคุณมาก อ่ะ อย่างเช่นนางจินจมานวิกาเนี่ยไปด่าพระพุทธเจ้า อันนี้มีโทษมากนะคะ โดนธรณีสูบเลย ตอนท้ายท่านก็สรุปว่าพรุสวาจานั้นมีองค์สามคือด่าผู้อื่นหนึ่ง จิตโกรธหนึ่ง การด่าหนึ่ง เพราะฉะนั้นตอบพี่ภาคินได้เลยว่าต้องมีการเปล่งเสียงออกไปค่ะ หรือด่าโดย โดยทางกายก็ได้ เป็นภาษาใบ้ แล้วคนอื่นรับรู้ค่ะ
เออ
จิตเป็นโทสะด้วย
แต่ แต่ แต่คิดอีกทีหนึ่งนะ คิดอีกทีหนึ่งว่า ด่าในใจแต่ไม่ ไม่ร่วงคำออกมาเนี่ย เออ กลับกลายเป็นศีลก็ได้นะ ผมวิรัติวจีทุจริตได้ เออ แกโกรธอยู่นะ แล้วจะเป็นยังไง จะวินิจฉัยยังไง โกรธอยู่นะ แต่ว่าผมไม่เออ
ก็จะเปล่งเสียงด่าก็ได้ค่ะ แล้วก็เปลี่ยนใจค่ะ กะจะด่าแล้วค่ะ แต่ว่าโอ๊ย กลัวบาปไม่เอา ไม่ด่าดีกว่า อันเนี้ยวิรติเจตสิกเกิดขึ้น
เออ เออ
ในใจก็ได้ค่ะ
แล้วก็
ในใจก็ได้ ถ้าพี่คิดจะด่ามันเป็นความคิดก่อนไงคะ เพราะว่าจริงๆวีรตีเนี่ยมันก็คือความคิดค่ะ
แต่
คิดที่จะไม่ด่า
แต่ความหมายก็คือ คือยังโกรธ คือโกรธแต่ไม่ด่าไปไง ด่าในใจ ด่าในใจ ไม่ใช่ว่าไม่ด่านะ แต่ว่า
อ๋อ ถ้าด่าในใจไม่เป็นวีรตีนะคะ
อืม
วีรตีต้องไม่ด่าค่ะ
อ้าว ก็ไม่ร่วงไง มีสติที่จะไม่ร่วงมาทางวาจาให้เขาเห็นไง
มันคนละขณะแล้วพี่ คนละขณะแล้ว เพราะว่าจิตเนี่ยมันเป็นไปด้วยความรวดเร็วค่ะ ด้วยความรวดเร็วในขณะที่เราคิดด่าในใจขณะนั้นไม่ใช่วีรตี เพราะว่าศีลเป็นกุศลค่ะ ศีลไม่ใช่อกุศล
แต่ขณะที่งดเว้นไม่ออกมาทางวาจานี่ก็อาจจะอาจจะได้นะ แต่ตอนโกรธไปตอนแรกมันคนละขณะกันก็ได้อย่างนั้นก็ได้คิดอย่างนั้นก็ได้ที่ตอนโกรธตอนแรก
ต้องเอา เอาจิตเป็นหลักเลยค่ะ หมายความว่าด่าอยู่ในใจแต่ไม่ได้เปล่งทางวาจา แล้วเราจะไปสรุปว่าเป็นวีรตีอันนี้ไม่ได้เลยค่ะ ไม่ได้เลย ด่าในใจก็คือด่าในใจก็คืออกุศลจิตค่ะ เป็นโทสะ
<chuckles> เออมันก็
ใช่เราต้องเป็นคนแบบต้องต้องตรงนะคะ
แล้วแต่
เพราะว่าขณะจิตหนึ่งขณะรู้ได้ทีละหนึ่งอารมณ์ ถ้าเรารู้สิ่งที่เป็นคำด่าอยู่เนี่ย เราไม่ได้คิดถึงการงดเว้นที่จะไม่ล่วงวจีทุจริตนี้ วีรตีไม่เกิดค่ะ
ถ้างั้นอย่างแม่เด็กแม่ว่าลูกอย่างนั้นนะ ก็คือเป็นภาษาไทยก็ว่าปากร้ายใจดีใช่ไหม อ่าอย่างเงี้ยได้
ใช่ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเพราะว่ามันเป็นความจริงนะคะบางทีเด็กดื้อมากแล้วก็ คือมันเป็นธรรมชาตินะหนูว่าพระไตรปิฎกอ่ะท่านก็สอนแบบเหมือนกับว่า ให้เราเข้าใจอ่ะเพราะบางทีอย่างเราสอนลูกอ่ะลูกดื้อบางครั้งมันต้องใช้มุกนี้อ่ะแต่เราก็ต้องสังเกตจิตว่า เออที่เราด่าลูกไปเนี่ย จิตเราอ่ะโหดร้ายแข็งกระด้างไหมอันนั้นน่ะคือพรุส วาจาจริง ก็ก็ก็คงมี แต่บางคนพ่อแม่บางคนเนี่ยจำเป็นต้องพูดอย่างนั้นแต่ก็คือเหมือนในคัมภีร์อะค่ะ ว่าจริงๆอะรักลูกไม่อยากให้ลูกเข้าป่าไม่อยากให้ลูกไปเที่ยวกลางคืน อืมประมาณนั้นอันนี้หนูก็เจอบ่อยในในชีวิตครอบครัวก็นึกภาพออกค่ะ ทั้งโดนพ่อแม่ทำกับเรา หรือเราไปทำกับลูกบางทีมันต้องเป็นมุกอย่างนี้ พระไตรปิฎกท่านก็ก็สอนเรื่องของชีวิตจริงเหมือนกันนะคะ ทำให้เราทำให้เราแบบเออโอเคเราไม่ต้อง feel guilty ไง ว่าอ๋อจริงๆเราปรารถนาดีกับลูกนะเนี่ยแล้วก็นั่นแต่ก็ก็ก็ฝึกค่ะวันหลังก็พยายามไม่พูด ก็คือพูดด้วยเมตตาพูดด้วยคำพูดที่เพราะก็คือตอนนี้เขาก็จะมีคำสอนใช่ไหมคะว่าเด็กรุ่นใหม่อ่ะเขาไม่ชอบให้ตีให้ดุให้ว่าชอบให้พูดดีๆอ่าอย่างเงี้ยแต่เราก็แบบ ผู้ผู้ใหญ่อ่ะทำงานเยอะเครียดหงุดหงิดมันก็โทสะง่ายอยู่แล้วเพราะฉะนั้นเราก็ต้องฝึกจิตเราใหม่เราก็ต้องแผ่เมตตาให้ตัวเองก่อน เนี่ยหนูก็ก็ดีใจมากที่ได้มาได้ยินได้ฟังพระธรรมแล้วก็เลยมาขัดเกลากิเลสตัวเองค่ะ กิเลสเยอะมากเลยค่ะที่ต้องจัดการตัวเอง ค่ะ
อย่างหนึ่งนะไอ้คำหยาบเนี่ยนะ เราเราเดี๋ยวเดี๋ยวนี้ผมฟังเด็กมันคุยกันนะผมว่ามันหยาบ <chuckles> เออ แล้ว หรือยังไงก็ไม่รู้อะ ใช่ไหมเด็ก
ใช่ค่ะ
เด็กผู้หญิงมันพูดกันมันจากันอะไรไม่ไม่
ใช่ค่ะ ใช่
ทำไมเออเด็กเขาก็คุยอย่างนั้นกันนะแต่สมัยผมผมไม่เป็นอะ
หนูก็พูด ก็มันห่างไกลครั้งพุทธกาลมา มันมากกว่าเรา
ไม่ใช่
ช่วงชีวิต
เออ
สิ่งแวดล้อมเปลี่ยน ถ้าเรามาเกิดเป็นเด็กกลุ่มนี้นะพี่ภาคินอาจจะไม่รอดนะคะหนูคิดว่านะเพราะแบบอย่างมันไม่มีแล้วอะ
คำหยาบ
ที่เราเป็นอย่างนี้เพราะว่าครูบาอาจารย์เราพ่อแม่เรา พี่ป้าน้าอารอบเพื่อนบ้านรอบข้างเนี่ยเขาไม่พูดไงคะ เออเราก็มีคนนี้เป็น เป็นไอดอลเราก็พูดตามคนนี้ โอ้อาจารย์คนนี้พูดเพราะเราก็พูดตามอาจารย์คนนี้เพราะเราชอบอาจารย์ท่านนี้อะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะเรามีแบบอย่าง มันต้องทำ ทำใจยอมรับค่ะพี่หนูยอมรับไปหมดแล้ว
ไม่ใช่ มันเกี่ยวเกี่ยวกับเพศนะ คือหมายความว่าคำมันเนี่ยถ้าเด็กผู้ชายพูดผมจะเฉยเฉยแต่เด็กผู้หญิงเขาพูดนี่ผมยังไงอะ เออหรือยังไงผม หรือผมแก่ไปแล้วหรือมัน มัน ใช่กูมึงอะไรอย่างเงี้ยผู้ชายเด็กผู้ชายพูดผมไม่รู้สึกอะไรแต่เด็กผู้หญิงมาพูดอยู่ ผมได้ยินเรื่อยๆเดี๋ยวนี้ ผมก็อืม ไม่สุภาพเลยเด็ก ผู้หญิงพวกนี้ เอ๊ะ จะว่าเขาดีไหมอะไรอย่างนั้น อืม หรือหรือไม่เป็นคำหยาบ ไม่รู้นะอ่าในในในหมู่คนพวกเรานี่มันคิดยังไง หรือเฉยๆ
บางทีเขาก็รักกันนะคะที่เขาพูดอย่างนั้นน่ะ เขาเมตตากันกรุณากันแต่ว่าเขาก็พูด กูมึงกันอย่างนั้นน่ะ เราก็ต้องดูที่จิตค่ะ
อืม <chuckles> โอเคอยู่ที่จิตครับ
ค่ะก็หมดเวลาพอดีนะคะ ไม่ทราบว่าจะมีท่านใด อยากจะสนทนาอะไรร่วมด้วยไหมคะเรียนเชิญนะคะหรือว่าจะถาม คำถามธรรมะอะไรก็ได้ค่ะ ว่าการฟังธรรมในแต่ละวันบางครั้งเราก็อาจจะมีคำถามมีความสงสัยนะคะเพราะว่าพระพุทธศาสนานั้นยากมากๆค่ะ ในบางบทบางตอน ถ้าไม่มีก็ขอกราบอนุโมทนาทุกท่านนะคะ แล้วก็ขออุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้สรรพสัตว์ที่รับรู้ได้ที่เรามาสนทนาธรรมกันนะคะ แล้วก็ขอบุญนี้เป็นเหตุเป็นปัจจัยให้ทุกท่านแทงตลอดอริยสัจสี่ ในชาติปัจจุบันด้วยกันทุกคนทุกท่านเทอญค่ะเชิญพี่วคินนำสวดมนต์ค่ะ
อะระหังสัมมาสัมพุทโธภควา พุทธังภควันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภควตาธัมโม ธัมมังนัมสสา มิ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สังฆังนามามิ สาธุสาธุสาธุอนุโมทนาทุกท่านครับ
สาธุค่ะ